สวัสดีค่ะทุกคน พี่รัฐจากช่องรัฐลอนดอนค่ะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะคะ เก็บตกนะคะ บรรยากาศความสุขของครอบครัวนะคะ เปิดของขวัญเด็กๆก็ชอบมากค่ะ แล้วก็ทานอาหารกันนะคะ เป็นอาหารชาวอังกฤษค่ะ เนี่ยค่ะต้นคริสต์มาสแล้วก็เด็กๆก็ช่วยประดับนะคะ ก็มีความสุขค่ะ เขาชอบมาก ชอบที่จะตกแต่งช่วยแล้วก็แสงไฟระยิบระยับนิดนึงนะคะ ก็เป็นช่วงกักตัวอยู่บ้านแล้วก็คริสต์มาสนะคะ เราก็ประดับตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้วก็เปิดของขวัญช่วยกันนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วก็ทานอาหารนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะที่เห็นหน้าน้องไม่ชัด เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้เด็กที่เป็นบุตรบุญธรรมลงโซเชียลนะคะ แต่น้องๆก็ทานอาหารคริสต์มาสกันมีความสุขมากค่ะ เป็นไก่ค่ะ แล้วก็เป็นไก่เป็นเนื้อต่างๆนะคะ แม่แม่ย่านะคะ แล้วก็พ่อปู่ทำมาให้เพียบเลยค่ะ ค่ะ พี่รัฐจะพาไปขึ้นรถไฟไปเมืองสตาฟฟอร์ดนะคะ เป็นรถไฟความเร็วสูงนะคะ ของอังกฤษค่ะ จากเมืองคิสโกบนะคะ ไปสู่เมืองสตาฟฟอร์ดค่ะ เราสามารถจองตั๋วออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็มายืนรอรถ รถไฟนะคะ เป็นรถไฟความเร็วสูง มีทั้งดีเซล แล้วก็เป็นรถไฟความเร็วสูงไฟฟ้านะคะ ความเร็วสูงมาก แต่ว่าตอนเข้าสถานีก็จะชะลอช้าๆนะคะ มาแล้วค่ะ ของอันนี้ของเราหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ดูก่อนช่วงเราไปสตาฟฟอร์ดกันนี่ก็จะเป็นช่วงก่อนคริสต์มาสนะคะ ก็ยังเป็นช่วงเฝ้าระวังอยู่ค่ะ มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นกันนะคะ เป็นรถไฟฟ้าค่ะตัวนี้ เป็นสายยาวนะคะของบริษัท London North Western ค่ะค่ะ เราไปขึ้นรถไฟกันนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เดินขึ้นมาแล้วค่ะ ก็คุณพ่อก็พาลูกๆไปนั่งนะคะ เนี่ยค่ะ เงียบเหงาวังเวงมากเพื่อนๆ ไม่มีใครเลยค่ะ ตอนขึ้นมาตอนแรกก็คือมีแค่ครอบครัวเรานะคะ มันวังเวงมากเลยค่ะ ไม่มีคนเก็บตั๋วนะคะ ไม่มีคนตรวจตั๋วด้วย ปกติก็จะมีคนตรวจตั๋วนะคะ ค่ะ พี่รัฐก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ มานั่งคนเดียวแล้วก็ Merry Christmas ทุกคนนะคะ ค่ะจะมองเห็นวิวข้างทางเป็นฟาร์มของชาวอังกฤษนะคะ มีทั้งเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแล้วก็ฟาร์มทำไอศครีมต่างๆนะคะ ฟาร์มทำโยเกิร์ตทุกอย่างนะคะ มีหลายอย่างแล้วก็เลี้ยงแพะด้วยค่ะ เลี้ยงแกะนะคะ ส่วนมากจะเป็นเลี้ยงแกะ แล้วก็เลี้ยงวัวค่ะ ก็จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะกลับมาดูข้างในนะคะ ไม่มีคนตรวจเลยนะคะ เขาบอกว่าขึ้นฟรีก็ได้นะเนี่ย ถ้าเราไม่ซื้อตั๋วนะ <laughs> ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ซื้อออนไลน์มานะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะคะ น้ำก็จะเจิ่งนองนะคะ เนี่ยค่ะเงียบ รู้สึกว่ามีอีก ประมาณอีกครอบครัวหนึ่งมาแค่นั้นเองค่ะ มีสองครอบครัวกับครอบครัวเรานะคะ น้ำเต็มไปหมดเลยค่ะ หนาวแล้วก็หิมะก็จะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็กลายเป็น กลายเป็นน้ำค่ะ เงียบมากเลยนะคะ ไม่มีใครตรวจเลยนะคะ แล้วก็เหมือนรถส่วนตัวเลยนะคะ รถไฟฟ้าก็นิ่มดีค่ะ เร็วขึ้นเร็วขึ้นนะคะ ถ้ามาคนเดียวก็กลัวค่ะ แต่เรามากับครอบครัวก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ต้องใส่แมสนะคะ ถ้ามีใครเข้ามา เราต้องใส่แมสที่นี่ แล้วเขาก็จะมีกล้องทุกอันเลยนะคะ แล้วเขาก็จะประกาศตามเสียงตามลำโพงมาเลยค่ะ เราไปนี่ก็ไม่มีไม่เจอใครเยอะเลยนะคะ ก็เงียบมากน่ากลัวนะคะ แต่ก็เดินทางก็ปลอดภัยค่ะดูค่ะ ก็สะอาดนะคะ เขาจะเขียนป้ายขึ้นเลยค่ะ ก็คือเว้นระยะสองเมตร แล้วก็ให้ใส่ใส่แมสนะคะ ใส่หน้ากากเขาก็ว่าอย่างนี้นะคะ ค่ะถึงแล้วนะคะ เมืองสแตฟฟอร์ดที่เรามากันนะคะ เงียบมากค่ะ นี่เป็นรถไฟตรงฝั่งนั้นนะคะ ที่เรามาจากตึกรถไฟค่ะ ถึงเมืองสตาฟฟอร์ดค่ะ ก็เป็นเมืองใหญ่นะคะ ของประเทศอังกฤษค่ะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ แล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ